Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้มาสุ่มตั๋วแพลทินัมกันนะครับ กาชาตู้แพลทินัมนะ ที่เคยบอกไว้ว่าผมมีตั๋วแพลทินัมสองใบใช่ไหม ดูซิว่าตาฟ้าจะมาไหมนะครับ หรือเราจะได้ตัวซ้ำกันอีก อ่ะ มา เมื่อเราพร้อมก็เตรียมตัวนะครับ นี่อยากได้มังกรตัวนี้จังเลยอะเอาไปลุย สองใบที่มี แต่อันแรกครับ เอ๊ะ คุ้นๆนะตัวนี้ มีแล้ว สุด <laughs> เกลือไปหนึ่งครับ ยังเหลืออีกใบหนึ่งนะ ขอแค่ไม่ซ้ำพอ ตัวดีไม่ดีก็ได้ เอ้ย เฮ้ย นี่ตัวใหม่ ตัวอะไรอ่ะ เหมือนขี่สกูตเตอร์เลย อุเอสุกิเคนชิน เก่งกระทาอะไรวะ กระแทกกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีอะไรนะ สีดำเหรอ ขอดูก่อนนะ โอ้โห เฮ้ย สีล่างเลยเหรอ เก่งกับศัตรูสีดำและกระแทกกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ยิงอย่างนี้ เฮ้ย แต่ว่า สีล่างน่าสนใจมาก แล้วก็มาเล่นด่านนี้ครับ ป่า อ่ะ ป่าน้อยเลย ป่าน้อยตื่นขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปเล่นด่านไอ้ ปลาตื่นขึ้นเนี่ยนะ ใช้ได้แค่แมวพิเศษแล้วก็แมวแรนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ เรามีตัวที่สู้แบบ กับตัวไร้คุณสมบัติเยอะขึ้นนะ บอกเลยว่า น่าจะจัดการง่ายกว่าเก่าเยอะ ถ้าก่อนหน้านี้บอกเลยว่ายากมากๆนะครับ อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วผมจะเอาตัวนี้ไปทำไมอ่ะ มันมี มันเป็นธาตุโลหะเหรอ ไปฮิตแมน ฮิตแมนนี่โจมตีดีมาก บอกเลย เออใช้ดีจริงนะ ขอบคุณคุณแมวไททันด้วยที่บอกมานะครับ ตัวนี้น่าสนใจไหมเนี่ย เมิร์ก ลองดูไหม ยังไม่เคยเอามาใช้เลย จะตุยก่อนหรือเปล่า เอาไป บาฮามุต เอ๊ะตัวนี้ จากการดู สี่พันสอง นะ อัพไปก่อนไหม จากการดู เพิ่งได้มาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย เอาเดี๋ยวต้องกดใหม่อีกแล้วเหรอ พิเศษแล แมวขนมจีบไง ห้ามลืม แมวส่งของด้วย แมวเต่าเขียวอะ เนี่ยแต่พวกนี้ก็ต้องเอา อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออก ขนมจีบแล้วก็แมวส่งของครับ ประมาณนี้นะ เจมเมิร์กนี่ช่วยไหมอ่ะ เอ้ย ถ้าเอาเมิร์กออกแล้วเอา มันต้องเอาแมวแก้วด้วยไหม มันมีตัวตีโลหะใช่ไหมทุกคน อ่ะ มา อัพทาเลนต์ไปเลย นะปลดล็อก เฮ้ย แค่ห้าเองเหรอ อ่ะ ไปลุย เอาให้เต็มแบบ มันได้กี่เลเวลไม่รู้นะ อ้าว แค่ห้าเหรอ มีโอกาสติดคริ ราคาลดลง ลดลงเยอะไหมอ่ะ เอาใช้ใช้ไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปสุ่มใหม่ได้ โอ้ย เทอมสิบเริ่มแพงแล้ว พอ แมวจุลศิก เอ๊ะ ด่านนี้ใช้เหรอ อ่ะ ใช้ก็ใช้ มาลุย อ๋อ มันมีไอตัวนั้นนี่ อะไรนะ ไอตัวนั้นน่ะ ไอ ฮิปโปโลหะ ไปลุย ดึง เราจะได้มี แมวเกาะน้อยไว้ใช้นะครับ แมวปะ แมวปลาตัวจิ๋วตัวเล็กนะ ไป อืม ตูมเดียวหายทั้งแถบ เอาดิ มา ตอนนี้เรามีแมว อย่างที่บอกครับว่ามีแมวสู้ธาตุไร้คุณสมบัติเยอะขึ้นนะ แต่ว่าจะต้านทานได้ไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จระคงจระเข้นี่ อ้าว หวาย สู้ได้ สู้ได้ เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ มัน มัน อื้อหือ นี่ไง ที่บอกเมื่อกี้ว่าเราเอาตัวตีโลหะมาทำไมนะครับ เมิร์ก อืม เมิร์ก เมิร์กกิ้งมาทีเดียวปิวเลยเหรอ จุลศิกแล้วกันครับ สมัยเล่นแรกๆนี่คือผมเอาแมวจูราสสิกมาใช้บ่อยมากเลยนะ หลังๆไม่ค่อยได้ใช้อ่ะมา ตีให้ติดคลิทีสิ กำลังรอลุ้นว่าเราอัพเต็มแล้วเนี่ยจะติดคลิตอนกี่โมง อ่ะอุ้ยติดแล้วหนึ่ง คือ ขอแค่ชนะพอ ติดติดคลิสองเลยนะทุกคน จะได้ปลดล็อกร่างจริงไม่ใช่อะไรครับ หัวผะหัวผะไปอะ ชนะแน่นอนแบบนี้ แล้วเราก็ได้ปลดล็อกร่างจริงแน่นอนนะป้อมแตกเรียบเฮ้ยอะไรอะ ไซส์ของคุณเองทำไมอะแมวเล็ก ทำไมตั้งชื่อแบบ ฮะอ๋อ อ๋อ มันดูถูกพวกเราทุกคนนี่ว่าใครชนะด่านนี้ก็คือ <laughs> ไซส์ของพวกเราทุกคนไซส์หุ่นไซส์ตัวอะไรประมาณนี้เนาะตัวเล็ก อุ้ยน่ารักจังเลย